ขอหน่อยนะคะ ขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วย คือด้วยความที่แบบ พวกมันก็มากวนประสาทพวกเราตั้งแต่แรกๆเลยนะ ใช้คำว่ามันไม่ได้ เดี๋ยวจะหาว่าเราแบบว่าไม่สุภาพก่อกวนเขาว่าเขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ใช้คำว่าหนูๆมันจะได้น่ารัก ตะมุตะมิหน่อยเนาะ ด้วยความที่พวกหนูๆแบบว่ากินปลาน้อยกะจะยั่วโมโหทหารตั้งแต่แรกๆเลยเนาะ ก่อนที่จะมีเรื่องกัน ก็เข้ามากวนยั่วประสาทนู่นนี่นั่นทำนู่นทำนี่ ด้วยพวกเราอันสติปัญญาดีไงกินปลาเยอะไม่ใส่ใจพวกหนูๆพวกนี้คือแบบมีแต่ บอกให้มันเล่นไป ให้มันเล่นกันไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ก็หัวเราะใส่เลยสิจ๊ะ พวกหนูๆเขาก็แบบพยายามจะยั่วโมโหให้แบบมีเรื่องมีราวกันตั้งแต่แรก เนาะแต่พวกเราไม่เล่นด้วย พวกเราก็ใช้ลูกน่ารักเขาจะถ่ายรูปเหรอเราก็เข้าไปอยู่ในเฟรมด้วยเลยลูกน่ารักของพวกเราอ่ะ แต่เนาะ ก็บางทีก็มันยั่วเราไม่ได้มันก็เลยประสาทกินเอง พวกหนูๆพวกเนี้ย ขอนิดนึงเหอะ ก็ นี่พูดสุภาพนะคะพูดดีไม่ได้ว่าให้ร้ายเลยพูดดีเรียกน่ารักเรียกตะมูตะมีเรียกหนูหนูทั้งหลาย
ของเราดีอย่างคือปล่อยให้ทำแล้วค่อยห้าม
อืม
เป็นการห้ามที่ไม่ได้ห้าม เป็นการห้ามที่ไม่ได้ห้าม
ทีมนี่ก็มันรออะไรใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่มารอ
ทีมนี่มารอนี่
เปิดมาสวนกลับนะประมาณนี้นะ กลับแล้วเนี่ยเบิ่งนี่
ใส่เขาหูแล้วมั้งมันประกาศ
ดูท่าที่คนเราเยอะไงก็เลยไม่กล้าทำอะไรหรือเปล่า
มันมีคนมานั่งรออย่างเงี้ย
อืม
รู้เราเลยไม่กล้าปล่อย
พ่อใหญ่นี่เราพ่อใหญ่นี่เรา
แม่นบ่
ไม่แล้วไม่แล้ว
เดี๋ยวจะเทียบ คนที่ถือป้าย แต่ไม่กล้าถือมาทำการบนพรม
คือจังในรูปคือจังหนุ่มๆกว่านี้แม่นบ่
ไม่เหมือนหน้าแต่พุงมันเหมือนกันทุกอย่างเลยเหมือนไหม
คือกันบ่
ไม่ในรูปมันไอ้นั่นน่ะจะดูแบบเงาแสงอะไรมันดูแบบเข้มๆเหมือนเนาะ
นี่ ให้จับตาไว้ดี แม่นบ่
อย่าง ก็เหมือนดูเข้ม ใช่ใช่ ใช่ใช่เลยแหละใช่เลย
ใช่ใช่ไหมเป๊ะ
ใช่ใช่ตัวมันเลยเหรอ
อาศัยแว่นกระปากดีกันเลยอาศัยแว่น
ใช่ไหม อ๋อมันถือป้ายอยู่นู่นเหรอ ไม่มันจะมาถือป้ายที่เนี่ย ที่นู่นถือไหม
แต่ยังไม่มีคนเยอะหรือเปล่าเนาะ
ไม่กล้าหรอก ซื้อมาเขาก็ไม่ให้เอาเข้า อะไรไม่ใช่ อ๋อ พระอะไรที่พูดเหม็นเหม็นอยู่บุรีรัมย์นะพระอะไร อ๋อลูกพี่นั่นหรอ แกไปอยู่ข้างบนเลย บ่
แซวหลายเดี๋ยวหลวงพี่ได้เมียเด้
แล้วเป็นจีวรบิน
เดี๋ยวหัวเราให้สาวเรา
โน่นโน่นนั่นถ่ายยังไม่ไปจะไหนแต่นั้น ถ่ายส่ง เต็มเลยอย่าเพิ่งมาเลยพวกเรา เสื้อลายทหารเกงยีนผูกผ้าขาวม้า ไข่
ใช่ใช่
ถ้าลงไปฟังเขาเขาปล่อยกันเลย
ไม่ให้ขึ้นเลยนะ
เออทำไมสัญญาณไม่มีอ่ะ เขาตัดเหรอ ไม่มีไม่ปราสาทก็ไม่มี โดนตัด
คนเขมรคนเขมร
คนกัมพูชาไม่ใช่เขมร
โอ้ยทำไมนะไม่จ้ะไม่
ครับ
เชิญครับเชิญครับ
โอเคโอเคโอเค โอเค
บาทเอาต้น